ผมขออนุญาตไปเสนอโครงการของวชิรพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลหลักในกรุงเทพมหานครแห่งหนึ่ง เขามีโครงการที่ชื่อว่าเตียงต่อชีวิต เป็นการสร้างห้องความดันลบอย่างเร่งด่วนเพราะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อจะเพิ่มเตียงต่อชีวิต ให้ผู้ป่วยวิกฤตโควิด -19 โดยโรงพยาบาลวชิรพยาบาล ปัจจุบันเนี่ยเขามีวอร์ดอยู่ แล้วปรากฏว่ามันไม่เพียงพอกับความต้องการเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะคือวอร์ดเนี่ยดูแลคนไข้สีแดง2วอร์ดสีส้มหรือสีเหลือง2วอร์ดแล้วก็สีเหลืองอีก1วอร์ดนะคะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยรับเต็มอัตรามาระยะหนึ่งแล้ว
ค่ะ
จำเป็นต้องขยายเตียงเพิ่มเติม ค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยเมื่อต้องขยายเตียงเพิ่มเติมบวกกับการทำห้องความดันลบกรณีผู้ป่วยโควิด มันจะเฉลี่ยเตียงละ
350,000 ถึง 500,000 บาทค่ะ
โดยโครงการนี้เป้าหมายจะเพิ่มอีก4วอร์ด
ก็คือ2วอร์ดสำหรับดูแลคนไข้สีแดงหรือคนไข้วิกฤตนะคะแล้วก็2วอร์ดสำหรับดูแลคนไข้สีส้มหรือกึ่งวิกฤตค่ะ
54 เตียง
ใช่
โดยใช้อาคารสูตินรีเวชเดิม
ให้กลายเป็นอาคารที่สามารถรองรับผู้ป่วยได้เพิ่มเติมประมาณ 25%
นี่ฮะเพราะฉะนั้นเขามีโครงการนี้ ท่านผู้ชมที่สนใจผมจะขึ้นบัญชีให้ดูเป็นระยะเนี่ยนะฮะ นี่แปลว่าเราจะได้ช่วยต่อชีวิตคน ที่ขณะนี้วชิรพยาบาลอยู่ในพื้นที่ไหนกรุงเทพ
ค่ะ
แล้วที่ไหนระบาดมากที่สุด
ก็กรุงเทพนี่แหละค่ะ
และเขาเต็มอัตรา
ค่ะ
จำเป็นต้องเพิ่มเตียงเพื่อจะต่อชีวิต แล้วก็คาดการณ์เนี่ยน้องไบร์ทว่า จะสามารถที่จะช่วยต่อชีวิตได้อีกนับพันคนทีเดียว คือ54 เตียงหมายถึงจะช่วยผู้ป่วยได้มากกว่า
1,350 ชีวิตในระยะเวลา2ปี
เมื่อวานนี้ ตูนบอดี้สแลมขวัญใจของเรารวมถึงคุณก้อย ซึ่ง ยินดีด้วยนะฮะ
ค่ะ
กำลังจะมีทายาทละ เตียงต่อชีวิตได้รับความสนใจจากตูนกับก้อยก็เลยใช้โอกาสนี้ในโอกาสวันเกิดของพี่ตูนเนี่ย บริจาคเงิน1 ล้านบาท
ใช่
เพื่อจะสมทบทุนสร้างห้อง ICU 1 ห้อง
1 ห้องแล้วก็ส่งวิดีโอให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ
ผู้ป่วยโควิดที่ต้องการห้อง ICU นะครับก็
ค่ะ
เราสองคนขอเป็น ส่วนเล็กๆในการทำ สิ่งนี้ให้ไม่มากก็น้อยให้ เป็นความจริงนะครับแล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยเหลือให้งานของพี่ๆที่ หนักหน่วงอยู่แล้วเนี่ย ผ่อนหนักเป็นเบาได้หรือว่ามีประสิทธิภาพในการดูแล คนป่วย
นี่ฮะ ยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจที่ตูนกับก้อยทำให้เป็นตัวอย่างว่าสังคมนี้เรามีน้ำใจกันจริงๆในยามยาก
ค่ะ
นี่คืออีกช่องทางหนึ่งซึ่งน่าสนใจในน้องไว้
ค่ะ
วชิรพยาบาล